คือเพื่อนๆอยากรู้อันนี้แหละ
ครับ คือ
แล้วมันเรื่องที่ต้องรู้ด้วยนะ
ไหนคือยังไงฮะ
พี่กอบลองส่องดูเนี่ยใบ พอเราอดน้ำรดน้ำอาทิตย์ละครั้งเนี่ย แล้วเราฉีดแคลเซียมโบรอนแล้วก็ 48 18 ใบมันจะต้องเร่งขี้แบบเนี้ย
อืม
แล้วตัวแคลเซียมก็จะไปบล็อกให้เล็กๆแบบเนี้ย มันจะเรียวๆเล็กๆบิดๆงอๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะบานออก เนี่ยพี่กอบดูใกล้ๆเนี่ย พี่กอบเห็นไหมกิ่งบนอะ ใบมันจะบานทั้งใบเล็กๆเลย นะ มันจะบานทั้งใบเล็กๆเลย มันจะต้องเร่งบานเพราะไม่งั้น
เออ
มันจะต้องตายอ่ะ
อืม
พอมันบานเล็กๆแทนที่45วันแก่มันก็15วันหรือ10วันก็แก่แล้ว
อืม
เพราะว่าเนื้อการเติมอาหารมันน้อย
อืม
ที่เติมอาหารเขาน้อย
ถ้าเราลดน้ำแบบปกติ
ปกติใบมันจะไหลข้อมันจะยาวขึ้นมันก็ยืด
ครับ
อายุ แทนที่กิ่งนี้มันจะสั้นๆแล้วมันกระดก พอมันงอลงมางี้ฝ่ามันจะกระดกมันใช้เวลานาน
ครับ อืมก็เสียอาหารเยอะ
เราก็เสียอาหารเพิ่มขึ้นแทนที่จะ10วันหรือ15วันแก่ มันก็จะไหลไปเป็น45วันหรือ 50วันแก่เงี้ย
อืม
เนี่ย
อืม
มันจะเป็นเรียวๆเล็กๆงอๆแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยเห็นไหม มันจะบานเร็วเนี่ย มันจะบานทั้งเล็กๆเลย
อ๋ออันนี้ ฤทธิ์ของ48 18กับแคลเซียมโบรอนใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้วเราก็เบาน้ำช่วยด้วย
อืม
เราเบาน้ำช่วยด้วย
บ่อน้ำช่วยด้วย
ใช่ อยากเดิมเราเว้น2วันเราก็ อาทิตย์หนึ่งลดทีหนึ่งแต่ลดให้หนักเลยลดให้อิ่มอ่ะ
อ๋อตอนนี้ก็คือหยุดไปเลย7 วันเลย
ใช่ใช่
ภายใน7 วันก็คือภายในอาทิตย์หนึ่งรดน้ำครั้ง
ใช่นั่นแหละ
แต่ต้องเอาให้หนักเลยอัดให้อิ่มเลยใช่ไหม
เหมือนเรากินน้ำอิ่มอ่ะเหมือนพี่กบต้องการน้ำ4
เออ
ลิตร5 ลิตรต่อวันอ่ะ
ครับ
แล้วพี่กบได้แก้วหนึ่งอ่ะ แล้วพี่กบก็เวียนหัวแล้วพี่กบก็ไปหาหมอ
เออ
หมอก็บอกถามคำแรกเลยคุณกินน้ำบ้างหรือเปล่า
เออ
เนี่ยคือปัญหาของคนนะกับของต้นไม้มันจะคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกัน
ใช่
เออ
ผมเจอกับตัวเองแหละแม่ยายผมอะ
เออ เออ
หมอถามว่า เคยดื่มน้ำบ้างไหมวันหนึ่งอะ
อืม
คือเขาจะเวียนแต่หัว
เป็นหัว
ใช่เวียนแต่หัวคือ
ไม่ได้น้ำ
เขากินน้ำได้วันละนิดเดียวอะ
อืมขาดน้ำ
คือมันในระบบร่างกายหรือในระบบต้นไม้มันต้องใช้น้ำทั้งหมดอ่ะ
อืม นี่ฮะ
อย่างจะบานเร็วแบบนั้นเนี่ย คือบางทีให้แมลงกินมั่งก็ได้ดียิ่งดีเลย
เออ ยิ่งดีเลย
ใช่ เนี่ยมันจะเร่งบานเร็วเนี่ย แล้วมันจะสั้นๆใบมันจะไม่ยาวเนี่ย
อืม
คอมันจะสั้นๆนะ มันจะไม่ไหลยาวมายาวบืดอ่ะ
คือสูตรของเฮตีก็คือเราต้องหยุดยาวเลย7 วันครั้งรดน้ำแต่ต้องรดให้อิ่ม
เราใช้อิ่มเลยใช่
อืม
เราไม่ต้องการให้มันยืดยาวต้องการให้มันข้อสั้นๆอ่ะ
ครับ อืม
ข้อสั้นๆเนี่ย เหมือนกับใบวงในอ่ะเราก็ดู
พี่ตีแล้วอย่างตอนนี้บางคนบอกว่าอยากจะกักโศกตอนนี้เลยเห็นอากาศมันแบบนี้กักเลยได้ไหมคำว่ากักโศกก็คือกักแบบ
ถ้าใบเรายังไม่เต็มหรือมีใบอ่อนเนี่ยเราต้องลดช่วยก่อน
ทั่วไป อ๋อต้องลดช่วยก่อน
นอกจากใบเราตันเลยงั้นนะ
อ๋อ
มันเหมือน เราต้องมีดวงหรือมีบุญด้วยนะ ถ้าเราอากาศตกพอดีแล้วใบพอดีอ่ะ
ไปพอดี
คือมันเป็นจังหวะของคนที่ต้องทำบุญมาเยอะด้วย
อ๋อคือมันจะไม่ประจวบ
มันประจวบเหมาะพอดีเลย
เหมาะกัน
มาตรงเป๊ะเลยแต่ส่วนใหญ่มันจะแตกใบอ่อนช่วงเนี้ย
อืม ส่วนใหญ่มันยังไม่ลงตัว
พอเริ่มแล้งอ่ะบางที ใบเราเต็มในช่วงฝนตกไง
อ๋อ
มันเต็มไม่ตรงช่วงอ่ะ
ใช่อ๋อ
พอมันแล้งปุ๊บมันแตกใบอ่อนเลย
ครับ
คือแตกใบอ่อนดีไหมดีนะแสดงว่าต้นไม้เราเจริญเติบโต
เออ
แต่วิธีแก้เนี่ยแหละ
อืม
เนี่ยทำให้ข้อมันสั้นๆเนี่ยอย่าให้ข้อมันยาวเห็นไหม
อืม มีอะไรพิเศษกว่า48 18แคลเซียมโบรอนไหมหรือไม่จำเป็นอย่างอื่นละ
คือมันสองตัวนี้มันใช้ได้พอดีอ่ะแล้วพอใบมันเริ่มบานเราก็เติม
อ๋อ
AG ก็สังกะสีแล้วก็48แล้วก็แคลเซียมโบรอน
ก็คือชุดนิวทริแพนทั้งหมดเลย
ใช่ เราให้เขาบานก่อนแล้วเราค่อยเติม
อืม อ๋อเนี่ย
ใช่
อืม
ให้ใบเพฉลาดก่อน มันจะได้ประโยชน์สูงสุดไง
ครับ
ถ้าเราเติมช่วงที่เขาต้องการอ่ะ
เออ
เนี่ยมันจะข้อสั้นๆเนี่ยมันจะไม่ยาวเห็นไหม
อืม
คือแมลงกินมั่งไม่ต้องตกใจเลยแต่เราพยายามเรื่องไรแดงอ่ะตอนเนี้ยระวัง
ครับ ครับอย่างของเสนุในแปลงนี้นะครับคือมันยังมีบางต้นอย่างนี้นะครับบางต้นก็คือเหมือนว่ามัน อาจจะมีอะไรคล้ายๆว่ามีลายแดงหรือ
ถ้าใคร อยากรู้เรื่องไรแดงอ่ะ
อืม
เราโทรมาที่ไลน์หรือว่าเบอร์โทรก็ได้
เออเออ
บางเรื่องเราไม่สามารถพูดออกไปได้
อ่ะโอเค
เราพอพูดไปปุ๊บ แล้วเพื่อนๆก็ไม่สามารถได้ดู
เออ เออเออ
ในเรื่องนี้เลย
ครับ
เราอยากบอกหมดแล้ว
ใช่ใช่
แต่พอพูดไปปุ๊บเราจะไม่ได้ดูอ่ะ
ปรึกษาส่วนตัวได้นะครับเบอร์เฮตีเบอร์พี่กบก็โทรได้ทั้งนั้นแหละนะครับ
บางทีเราเปิดปุ๊บจอดำปั๊บเนี้ย
อืมอืม
เราบางเรื่องเราจะไม่พูด
เนี่ย เนี่ยใบมาประมาณนี้นะ
เนี่ยใบมันจะบานแบบนี้เลยพี่กบมันจะมาสั้นๆเห็นไหมเรียวๆเล็กๆอ่ะ
เออ เออ เออ
เนี่ยคือนิมิตหมายดีหมดเลย
เออ
เนี่ยแล้วมันก็จะเร่งบานแบบนี้เนี่ย
อ๋อเนี่ย
จะเร่งขี้ออก
โอ้โห
ถ้าใครเผลอลงน้ำนะตัวนี้จะยืดเลย
อ๋อ
คือเวลาเราก็จะ ยาวไปอีก
อืม
แทนที่เราจะได้ดอกอีก10 วันข้างหน้าทีนี้อีก50 วันหรือ40 กว่าวันเลย
ช้าเลย
ช้าลงไปเลยเนี่ยมันมาพี่กบเห็นชัดเลยเนี่ยมันบานแล้วเนี่ย
อืม เนี่ย
เนี่ย
อืม
แต่เราต้องคุมไรแดงไว้ด้วยในช่วงเนี้ย
อืม
เราสามารถบวกไปยาฆ่าแมลงได้เลย
ครับ
คือคุณ จะได้รู้คุณโทรมาหาพี่กบหรือมาหาผมก็ได้
อืม ได้ได้ ไม่มีอะไรมากหรอกแต่บางอย่างเราพูดไปก็ไม่ค่อย
เราไม่อยาก
เหมาะสม
ให้คลิป โดนปิดอ่ะ
ครับ
เราเห็นหลายคลิปที่เราพูดแล้วเรามีปัญหาเราก็อยากให้เพื่อนๆได้รู้หรือวันที่14ก็ได้
อืม 24
วันที่24ตุลาที่จะถึงเนี่ยตรงกับวันศุกร์ที่สวนแม่หญิงสุภาการ
ที่ เวลา
9:30 เจอกันเลยที่สวนแม่หญิงที่ลานกลางเต็นท์ที่ห้องอาหารนะ
ครับ งั้นโทรติดต่อเฮียตีพี่กบได้เลย
ริมน้ำเลยใช่ วันนั้นเราจะเจอทั้งสวนแม่หญิงสุภาการ
ครับ
เราก็จะเจอทั้งสวนพี่วินัยกับเจนนิเลย
ครับ
เราเดี๋ยวเราไปดูดอกกันด้วย
ครับ
ซึ่งดอกออก เดี๋ยว เราจะไปดูดอกออกว่าทำไมมันถึงออกเร็ว
อืม ไม่ทราบว่ามีที่อื่น มีดอกไหม ไม่รู้
คือมันจะมีอยู่สวนหนึ่งที่ผมไปทำนะสวนเจสุพรที่ท่าตะเกียบอ่ะ
อืม อ๋อ
สวนนั้นน่ะทำสารที่หลังสวนแม่หญิงอีกนะแต่มันเป็นพื้นที่เป็นภูเขาอ่ะ
ครับ อ๋อมันจะออกไวกว่า
มันออกเร็วใช่แล้วมันก็เป็นเบญจพรรณด้วย
ครับ
เป็นหลายพันแต่สวนเสนุเองก็ออกแล้วนะ
เริ่มมีแล้วกระดุมออกแล้ว
กระดุมใช่กระดุม หมอนก็เริ่มแทงแล้วเป็นตุ่มๆอ่ะแต่เขารอใบเนี่ยแก่
อ่ะเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกระดุมของเซนุหน่อย
ใช่ใช่
ครับโอเคขอบคุณเฮียตีมากครับ
ขอบคุณครับพี่กบขอบคุณครับ